ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
เอาละค่ะในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะก็มีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้เกิดขึ้นนะคะซึ่งทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายยิงปะทะกดระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ยะรังและเจ้าหน้าที่อสขณะออกตรวจพื้นที่แล้วก็มีการสั่งเร่งติดตามคนร้ายปรับมาตรการดูแลพื้นที่ชุมชนสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนค่ะซึ่งความคืบหน้าเหตุคนร้ายยิงปะทะและกดระเบิดเจ้าหน้าที่ ตำรวจสภ.ยะรังแล้วก็เจ้าหน้าที่อสขณะออกตรวจพื้นที่ภายในเขตเทศบาลตำบลยะรังหมู่สามนะคะตำบลยะรังอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีค่ะ เจ้าหน้าที่จากศูนย์พิสูจน์หลักฐานสิบได้เข้าพื้นที่เพื่อที่จะตรวจสอบเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็พบรถยนต์ตำรวจหนึ่งคันถูกกระสุนแล้วก็มีสะเก็ดระเบิดได้รับความเสียหายทั้งคันใกล้กันก็พบรถจักรยานยนต์สองคันล้มอยู่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลยะรังได้รับความเสียหายสำหรับอาคารสำนักงานเทศบาลตำบลยะรังค่ะก็มีร่องรอยกระสุนจำนวนมากนะคะนอกจากนี้ก็ยังพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่บนถนนกว่าร้อยปลอกแล้วก็พบชิ้นส่วนระเบิดชนิดกว้างยังไม่ทราบชนิดนะคะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมทั้งตรวจสอบความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่ในขณะที่เมื่อวานช่วงบ่ายนะคะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็รับฟังสรุปสถานการณ์โดยได้กล่าวแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตพร้อมทั้งกำชับให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เร่งดำเนินการด้านสิทธิกำลังพลแก่ครอบครัวเป็นการด่วนนะคะมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ตั้งจุดตรวจด่านตรวจทั้งเส้นทางหลักเส้นทางรองที่คาดว่าคนร้ายจะใช้ในการหลบหนีค่ะพร้อมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในทุกจุดเลยนะคะมีการประสานการทำงานร่วมกันกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเพื่อติดตามคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะคะเนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่แหล่งชุมชนนอกจากนี้ทางท่านแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยก็มีการเฝ้าระวังพื้นที่ล่อแหลมและปรับมาตรการการดูแลรักษาความปลอดภัยในแหล่งชุมชนโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารระหว่างหน่วยภายหลังเกิดเหตุฉุกเฉินให้สามารถติดต่อแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างทันทีค่ะทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะคะถ้าหากว่าพบเห็นเบาะแสของกลุ่มคนร้ายสามารถแจ้งได้นะคะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงประจำพื้นที่หรือว่าหมายเลขสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าหมายเลขหนึ่งสามสี่หนึ่งนะคะหรือหมายเลขโทรศัพท์สายตรงของแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เก้า เก้า เก้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะซึ่งทุกเบาะแสที่ส่งให้ที่แจ้งเข้ามาเนี่ยจะถูกเก็บไว้เป็นความลับนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะได้เชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบด้วยนะคะรวมถึงได้มอบให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีไปวางพวงมาลาแด่เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุระเบิดและซุ่มโจมตีในครั้งนี้ด้วยค่ะก็ต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับผู้ที่สูญเสียทุกท่านนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ให้มีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะแล้วก็ขอให้จับคนร้ายได้เร็วที่สุดนะคะ